สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ที่เดิมนะคะที่กรุงเทพนะคะหนองจอกนะ ถนนเลียบวารีก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำรถเชิงพาณิชย์นะคะ เป็นรถทำมาหากินให้กับลูกค้านะคะ รถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าตอนนี้เป็นเครื่อง 1.9S ปี 2020 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ารถคันนี้จะสวยสักแค่ไหนนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลย นะคะ วันนี้นะคะใส่ยางใหม่4เส้นนะคะแม็กคู่หน้านะคะ หรือแม็กด้านหลังกระทะผ่าก็ได้แต่คันนี้นะคะ เป็นแม็ก4ล้อนะลายเวลนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ตู้นะคะ มาตรฐานใส่2เมตร10ให้ลูกค้าลงเล่มหน่วยเอกสารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถบรรทุกนะคะ วิ่งเคอรี่วิ่งแฟลตนะคะรถเชิงพาณิชย์บรรทุกได้3ตันนะคะ ให้นึกถึงคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ ลูกค้าลายแม็กสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ด้านหลังสามารถเปลี่ยนเป็นกระทะผ่าได้นะคะ ลูกค้า นะคะ เรามาดูออปชันกันนะคะ ด้านหลังมีบันไดขึ้นนะคะ ความสูงของตู้2เมตร10นะคะ ตู้นี้เป็นตู้ใหม่นะคะ เราตีตู้ใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 ตัว S ปี 2020 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถบรรทุกนะคะ 3 ตันนะ สเปคแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ นะคะ ลูกค้าอยากทราบเงื่อนไขในการออกรถนะคะ สามารถนะคะสอบถามเราได้เลยนะคะ ว่าเงื่อนไขในการออกรถรายได้เท่าไหร่นะ อาชีพไหนที่จะออกรถได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ ลูกค้า นะคะ ภายในคันนี้นะคะคอนโซลไม่ต้องพูดถึงนะคะ Isuzu นะจะเป็นคอนโซลแบบตัดเหลี่ยมนะคะคอนโซลเขาตายตัวอยู่แล้วนะคะ ในแบรนด์ของ Isuzu นะคะ พวงมาลัยนะคะเบาะข้างในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ โทนข้างในของรถ Isuzu คันนี้จะเป็นสีดำนะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ มีวิทยุให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะ ถ้าอยากได้รถเชิงพาณิชย์นะคะรถตอนเดียวนะคะ ให้นึกถึง Isuzu นะคะ นึกถึงปฏิพัฒน์ออโต้ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีผิดหวังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะ น้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะนะขอย้ำอีกครั้งนะคะ ตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX เครื่อง 1.9S ปี 2020 นะคะ ราคา 539,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากได้รถใช้ก่อนปีใหม่นะคะ หรือไปวิ่งงานหนังปีใหม่นะ ให้รีบเข้ามาจับมาจองกันนะจ๊ะ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายนะคะยางใหม่4เส้นนะคะ แม็กคู่หน้าหรือแม็กด้านหรือแม็กคู่หน้าด้านหลังกระทะผ่าหรือแม็ก4ล้อก็ได้นะ ลูกค้า ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ 10,000 บาทไปเลยนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนให้ลูกค้า 10,000 บาทนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกังวลนะ อาชีพไหนเงื่อนไขไหนรายได้เท่าไหร่เรามาคุยกันนะคะ ลูกค้าเซลล์ปฏิพัฒน์ยินดีให้คำแนะนำนะคะรถสวยๆแบบนี้มีน้อยนะจ๊ะอยากเป็นเจ้าของรีบมาจับมาจองนะ คะ วันนี้นะคะนะมาแนะนำรถเชิงพาณิชย์คันนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นะด้วยนะคะ ติดตามผลงานของทีมงานเราไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดติดต่อที่ 0655989249 นะคะ หรือ add ID ได้ที่ 0655989249 นะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้นะคะนะขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามนะคะ YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นะด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ